สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะผัดแหนมใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นนะคะทุกคน แหนมของเราก็ที่เราเตรียมไว้ก็น่ากินมากทุกคน แล้วก็ใส่พริกลงไปอีกนะคะ แล้วก็นี่ก็เราใส่ไข่เมืองนะคะทุกคน ไข่นี่สีสวยมาก อันนี้เป็นไข่เมืองนะคะ นี่เราก็จะใส่ต้นหอมกับพริกหนุ่ม วันนี้เราไม่มีหอมหัวใหญ่ เราก็ใช้หอมแดงแทนเอาก็ได้นะคะ วุ้นเส้นแล้วก็จะมีพริกไทย มีน้ำซุปอยู่ข้างล่างนิดนึงแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็ไปผัดกันเลยนะคะ เราจะผัดหอมแดงก่อนนะคะทุกคน เราก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ นี่ไง ก็จะคั่วไข่กับหอมแดงก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็เอาไข่ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็คั่วแหนมต่อนะคะทุกคน คั่วแหนมให้สุกๆนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็คั่วให้แห้งๆเอง เราคั่ววุ้นเส้นได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ผัดแหนมใส่ไข่ของเรา สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เตรียมไว้กับพริกหนุ่ม ลงไปคั่วเลยค่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะทุกคน คือน่ากินอะ พร้อมกินค่ะ นี่ใส่จานแต่งสวยเรียบร้อยนะคะทุกคน เมนูนี้ที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ